ไปชมลีลาการเต้นของสาวสวยที่ไม่ห่วงสวยกันบ้างนะครับเจนี่เทียนโพสุวรรณกับอีก2สาวเพื่อนซีนะครับคุณอ้นศรีพันธ์และคุณโบวี่อัธมาในละครเรื่องดาวเกี้ยวเดือนครับกับฉากนี้ครับ
ค่ะ
ปกติเคยเห็นแต่ความสวยเป๊ะ แต่พอสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณต้องมาเข้าฉากในละครดาวเกี้ยวเดือน ที่ประกายดาวกับเพื่อนสาวอีก2คน คืออ้นศรีพันธ์และโบวี่อัธมา ไปเที่ยวแล้วต้องขึ้นเวทีโชว์ลีลาการเต้นแบบหลุดโลก สาวเจนี่กับเพื่อนสาวก็เต้นกันชนิดไม่ห่วงสวย แถมสั่งคัดก็ยังไม่ยอมหยุด และเป็นท่าที่ศึกษากันมาเอง โดยมีที่ปรึกษาท่าเต้นอย่างผู้กำกับสงธนทรค่ะ
Cut ก่อน cut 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 cut
กองอื่นเขาก็ต้องให้คุณครูอะไรมาสอนถูกไหมเราสามคนก็เยอะกันเองมะ เปิด iPad ได้ดูแล้วอ่ะเต้นตามเต้นตามเต้นตามอย่างนี้แล้วยังไงเราก็ต้องเป็นทีมเวิร์กไง
จริง
คนสอนของเราคืออะไร
น้องโบยไง
YouTube แล้วถามว่าก๊อปมาเหมือนไหม
YouTube
ไม่เหมือน แต่คนที่เก่งสุดเลยคือใครผู้กำกับ
ผู้กำกับจริงๆผู้กำกับสนองความต้องการของตัวเอง
จริง
เป็นท่าที่ตัวเองอยากเต้นใฝ่ฝันมานาน
เพราะจริงๆแล้วพวกเราคือมันไม่ใช่ความถนัดของพวกเราเลยอะ
คือแปะไอเรานะพอจะเสิร์ฟแปะได้ไงแล้วก็มาใส่นี้ใช่ไหมพอจะเข้าใจแปะแต่น้องเขาไม่ได้มาทางตลกสงสารเขาไหม แปะก็บอกว่าเอาท่านี้สิท่าโดดเชือกสิท่าโดดเชือก ไม่หมายถึงว่าแปะสติกเกอร์เอาไว้ตามกำแพง บางทีเจกเขาก็เปลี่ยน เจกเขาอยากได้อะไรเจกก็บอก
งานนี้สาวเจนนี่ยังยืนยันว่าเต้นชนิดไม่ห่วงสวยแบบนี้ในละครเป็นครั้งแรก และเห็นเบื้องหลังเต้นกันเต็มที่ขนาดนี้แล้ว ก็ห้ามพลาดติดตามละครดาวเกี้ยวเดือนอีกไม่นานเกินรอค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
ครับ
สี่สาวผู้เข้ารอบสุดท้ายของรายการ Miss Country Girl Thailand นะคะ น้องโยวาสาวสวยจากจังหวัดกาญจนบุรี น้องดิสสาว